กฎของการสร้างคุณค่าและความพิเศษในบทสนทนากับแฟนจำไว้ครับว่าคนที่สร้างความพิเศษในบทสนทนาได้มักไม่ต้องทักแชทหรือโทรหาใครก่อน เพราะความพิเศษมันจะทำให้คนอยากคุยกับเราเองตลอดเวลา ตัวอย่างวิธีการคุยเช่นเนี่ยเธอรู้ไหมฉันเพิ่งเรียนรู้เทคนิคใหม่ในการจัดการความเครียดฉันแชร์ให้คุณฟังเอาไหม ผลสำรวจพบว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคู่รักที่มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆระหว่างกัน มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์สูงกว่าคู่ที่ไม่ทำเช่นนี้ ถึงสองเท่าจำไว้ครับ ที่ตรงไหนที่คนเราเนี่ยยืนและมีคุณค่า เขาจะอยากยืนอยู่ตรงนั้นครับ แต่ตรงไหนที่รู้สึกว่าไร้ค่า เขาจะอยากออกจากที่ตรงนั้นวิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ